สองราศีที่แฟนจะช่วยให้คุณร่ำรวย ราศีที่คนรักจะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือคนที่โสดอยู่ก็จะได้พบคนรักที่จะช่วยทำให้คุณเจอความรุ่งเรืองได้แก่ ราศีกุมและราศีมีน ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัส ดาวศุกร์และดาวอพอลลอน ส่งผลต่อชาวราศีกุมและราศีมีน ได้พบคู่รักที่ดี ซึ่งเขาคนนั้นจะช่วยเหลือสนับสนุนให้คุณพบเจอความเจริญรุ่งเรือง ช่วยให้คุณร่ำรวยขึ้นมาได้ สายมูเตลู เชิญทางนี้เลยค่ะ ดวงเด็ดเด็ดดวง แหล่งรวมเครื่องรางของขลังของแท้ 100%ให้สิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกทุกท่าน สามารถฝากเราบูชาของขลังได้ฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียมราคาเดียวกับแหล่งผลิต สมัครเป็นสมาชิกกับเราได้เลยค่ะ คลิกที่ปุ่มสมัครตามหน้าจอได้เลยนะคะ พิเศษสุด สมัครเป็นสมาชิกวันนี้รับแผ่นทองเสริมดวง วัดอินทรวิหาร พกไว้ในกระเป๋าสตางค์ปกป้องภัย เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋ารัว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 